โอ้ อยากจะบอกว่าวันบรรยากาศวันนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนใบไม้สีเหลืองส้มเต็มป่าเลยนะ อยากจะถ่ายให้เห็นทุกมุมมันเนาะ โอ้ย เป็นการเดินป่าคนเดียวที่ สดชื่นมากๆเลยวันนี้ดูสิ ทั้งเงียบ ทั้งป่าสวย โอ้ โห ดูนะคะทุกคน บรรยากาศที่เดินมาเมื่อกี้ดูสิ สีเหลืองเต็มเลย นู่น มีเสียงนกร้องด้วย โอ้โห ใบไม้มันร่วงเนาะบางทีก็ลูกไม้ ลูกไม้มันร่วง เต็มเลย ทำเอาตกใจเหมือนกันนะ โน่นด้านบนนี้ก็มีเห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะเนี่ย ตรงตอไม้ตรงนี้นะ น่าจะเป็นแฝดขอนสนนั่นแหละคิดว่านะเต็มเลย นู่น ตรงโน้นก็เต็มเลยค่ะ แต่เห็ดผึ้งหวานไม่มีนะแล้วก็ ระหว่างทางที่เดินมาเนาะ เออ เจอเห็ดขอนสนเต็มเลยค่ะทุกคน เจอเห็ดขอนสนแล้วนี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ สีขาวๆเนี่ยเห็ด ดิฉันก็จะเดาว่าเป็นเห็ดเมาก่อนนะคะเพราะเห็ดแบบนี้ไม่กิน <laughs> ไม่เก็บ เป็นเห็ดเมาเห็ดพิษ คิดไว้ก่อนว่าเป็นแบบนั้นนะ ถ้าไม่แน่ใจก็ ไม่เก็บไปกินไม่ต้องเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงนะคะกับอาหารแบบนี้เนาะ ยังไงเห็ดมันก็เกิดมาจากเชื้อราเนาะทุกคน เนี่ยค่ะ แฝดขอนสนนะเนี่ย นี่ เต็มเลย ดู เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยดู กลุ่มๆเต็มเลย เห็ดป่าเล็กๆน้อยๆก็ออกมาเต็มเลยค่ะ โห ป่าชุ่มชื่นเปียกดีมากเลยนะ โหเดี๋ยว จะพาไปดูเห็ดขอนสนนะคะเพื่อนๆ เห็ดขอนสนหรือเปล่า ดอกใหญ่มาก ไม่ใช่ อ๋อ ใช่นั่นแหละ นี่ แต่ว่ามันไอ้นั่นแหละ มันแก่แล้วค่ะนี่ ขาเบลอเลย ขาใหญ่มาก ดูสิ <laughs> นั่น ด้านบนนั้นเห็ดขอนสนแต้มเลยค่ะนั่น นะ ไปเราก็จะเดินไปตามทางของเราดีกว่า อุ๊ย <laughs> อันนี้น่ารักมากทุกคน ดูสิ เห็ดอันนี้น่ารัก <laughs> บรรยากาศเงียบเชียบมากเลย ไป เดินต่อจ้า นี่ค่ะทุกคนแม่ Rin มาเจอเห็ดอยู่ข้างทางเนาะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เต็มเลยดอกเล็กๆ นี่ค่ะ เต็มเลยนะ นี่ โอ้โห งดงามมาก นี่ โอ้โห เต็มบริเวณนี้เลยค่ะ ด้านหน้าด้านหลังนี่ ด้านหลังนี่ก็มีนะ นี่ ยาวไปถึงโน่นเลย ข้ามหินตรงนี้แล้วก็ยาวไปถึงโน่นเลยค่ะ ตรงโน้นก็เป็นกลุ่มใหญ่เลยนะ โอ้โห นี่นะคะ เวลาเห็ดเขาเกิดเขาก็จะเกิดขึ้นมาเต็มเลยเนาะ ซึ่งแม่ Rin ชอบมากเลย ชอบดูเห็ดค่ะ นี่ วันนี้เราไม่ได้ เราเข้าป่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก็บเห็ดนะคะ แต่ว่าเราก็ชอบดูความสวยงามของเขาค่ะทุกคน น่ารักมากเลยเนาะ <laughs> มีความสุขค่ะ แค่ได้เห็นเขาเกิดมานี่ก็ดีแล้ว อืม ไป เดินต่อจ้า นี่บรรยากาศ อยู่ข้างทางนี่เอง มันดูมืดๆเนาะ ตรงนี้ก็คือบริเวณที่แม่ Rin มาเก็บเห็ด เห็ดร่มประจำนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ไม่มีด้านล่างนี้ค่ะ มาเก็บเห็ดร่ม แต่ไม่เท่าที่มองไม่เจอเห็ดร่มค่ะ แต่ว่าเจอเห็ด เห็ดคอนสนเกิดเต็มเลยตามสนามหญ้าตามอะไร แล้วก็วัว <laughs> ก็ยังอยู่ค่ะ ฝูงวัวก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้ไปไหน อืม โอ้ ต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลยทุกคนดูสิ สวยงาม บรรยากาศ ยามบ่ายๆนะคะ เวลาตอนนี้ บ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ ดูนะทุกคน ดูภูเขาดูต้นไม้นะคะ เป็นสีเหลืองหมดเลยเนาะ ไป แม่ Rin ก็จะเดิน ต่อ ไปดูวัวกันค่ะทุกคน ไปดูวัวใกล้ๆเนาะ ในเวลาเลี้ยงวัวนะคะ เขาก็จะมีสาย มีไอ้นี่นะ กระแสไฟฟ้าผ่าน เส้นนี้นะ เส้นลวดเส้นด้ายเส้นสายไฟนี่ค่ะ เราไปจับก็จะแป๊ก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 ใส่มือเราเลยนะทุกคน วัวเหลืออยู่สามตัว โอ้ น่าจะกินอิ่มแล้วนะ พากันนอน อ้อ สี่ตัวโน้นด้านในนู้นตัวหนึ่ง โน้นค่ะ สี่ตัวเหมือนเดิม สีน้ำตาลอยู่ด้านใน โน้น สีน้ำตาล สีดำ สีน้ำตาลขาว ขาว หม่นหม่นดำ โอ้ น่ารักดี เสียงนก นกร้อง อ้อ มีลูกด้วย มีลูกวัวด้วยค่ะทุกคน อ่ะ มีห้าตัวหกตัว ตรงโน้นด้วยตัวหนึ่ง เมื่อกี้มองไม่เห็น สรุปว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว โอ้ น่ารักจังเลย โห นู่น ตรงที่ใกล้ๆวัวเนี่ยมันก็จะมีขอนนะคะทุกคน ก็จะเห็ดขอนสนขึ้นเต็มเลย เห็ดขอนสน ด้านในนั้นก็เห็ด เต็มเลย นี่ เราไปดูเห็ดขอนสนตรงนี้กันค่ะ นี่นะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาล ของเห็ดขอนสนนะคะทุกคนดู มันขึ้นมานะ กระจัดกระจายเต็มเลยดู เนี่ย เห็ดขอนสนแบบที่มันมีขนนะ แต่ว่าพอมันแก่แล้วขนมันก็ร่วงเนาะ ขนมันก็มองไม่เห็นแล้วค่ะนี่มัน ดอกใหญ่มาก ดู เต็มเลย ตรงนู้นเป็นกอเลยค่ะทุกคนเนี่ยเต็มพื้นเลย นี่นะ จับดูใกล้ๆ ดอกนี้ที่มัน ขนมันยังไม่ออก แล้วก็มีเห็ดเล็กๆขาวๆตรงนี้ด้วย ดู โอ้โห สวยงามมากค่ะป่าไม้ช่วงนี้เข้าป่าตอนนี้ไม่ผิดหวัง ได้เจอเห็ดแน่นอน แต่ว่า เห็ดที่กินได้ไม่เจอนะคะท่านผู้ชม ดูนะ โอ้โห ด้านบนนู้น เห็ดการ์ตูนขึ้นเต็มเลยนู่น ในป่านู้นค่ะ ในกล้องมองไม่เห็นนะ แต่ว่า สายตาเรามองเห็นค่ะตอนนี้ โอ้โห เดี๋ยวก็จะเข้าไปดู น้ำตก ตรงนี้ก็คือบริเวณที่มาเดินเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็เจอคนปั่นจักรยานออกมาจาก ด้านหลังเนาะ วันนี้มาเดินอีกรอบ โอ้ มาสัปดาห์ที่แล้วใบไม้มันยังไม่เหลือง ขนาดนี้นะทุกคนดูสิ โอ้ สวยงาม ชุ่มชื่นเย็นมากเลย นี่ โอ้โห นู่นเห็ด ขึ้นเต็มเลยในป่า นั่นค่ะเห็ด <laughs> แต่เห็ดผึ้งหวานไม่มีซักดอกนะ เห็ดที่กินได้ ไม่มีซักดอก โอ้โห ไป ไปดีกว่า นี่นะคะ น้ำตกมาจากด้านในเนาะ ด้านในเนาะ เราก็จะเดินทะลุ ออกไปอีกถนนฝั่งหนึ่งค่ะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดไหม แต่ว่ามัน ครึ้มมากเลยค่ะตอนนี้ ชื้นแล้วก็ครึ้ม ดูดินนะคะ เปียกแฉะไปหมดเลยนะนี่ แต่ว่าก็สดชื่น ทำให้สดชื่น ทำให้เราเดินแล้ว ไม่เหนื่อยค่ะ โอ้ เห็ดสัปดาห์ที่แล้วก็ยังอยู่ แต่เห็ดใหม่ๆไม่มีขึ้นมาเลยอะ สดชื่นเหมือนยืนอยู่ในป่านะคะ ในป่าของจริงเลยตอนนี้ น้ำตกอยู่ด้านในโน้นค่ะทุกคน โน่นค่ะน้ำตก แต่ไม่เข้าไปนะ เพราะว่าวันนี้จะเดินทะลุ ไปถึง จะทะลุนี่ไป จะเดินทะลุตรงนี้ไปแล้วก็ จะอ้อมขึ้นไปด้านบนแล้วก็กลับ ค่อยเดิน วกกลับบ้านค่ะ โอ้ตรงนี้ก็ มีเห็ดไหมตรงนี้ อ๋อไม่มีเห็ดนึกว่าเป็นเห็ด เป็นแดงๆนึกว่าเป็นเห็ดค่ะนุ่น เงียบเชียบมาก แต่เสียงน้ำตกนะคะท่านผู้ชม โอ้ตกใจเสียงเลื่อยเลื่อยไม้ ด้านในนี้เจอเห็ดเต็มเลยค่ะ เห็ดน้อยๆเล็กๆเต็มเลยดูสิ สวยมาก สดด้วย เนี่ย สดชื่นจริงๆ โห เนี่ยระหว่างทางนะคะก็จะมีน้ำตกเล็กๆตรงนี้ด้วยนะ น้ำตกเล็กๆ ปีนี้ไม่ใช่ปี ของเห็ดผึ้งหวานเลยค่ะเพราะเห็ดผึ้งหวานไม่ค่อยเกิดเนาะ แต่ว่าเห็ดอื่นออกมาเต็มเลย ทุกคนคะแม่ Rin เดินมาเจอ ดอกหญ้าเยอะแยะมากมายเลยตรงสนามนี้ค่ะ ดอกหญ้าสีม่วงไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรนะเคยได้ยินชื่ออยู่ แต่ว่าจำไม่ได้ โห เต็มเลย แล้วเขาก็ล้มเนี่ย ไม่รู้ว่าล้มเพราะว่า โดนลม หรือว่าหมอกหรือว่าโดน กวาง สัตว์ป่าเดินชนก็ไม่รู้ค่ะทุกคนนี่ดูสิ สวยงามเนาะ สวยงาม เต็มเลยค่ะนี่ สีม่วงอ่อนนะสีม่วงชมพูชมพู เต็มเลยด้านหน้านู้นก็มีเต็มเลยค่ะนี่ กับบรรยากาศวันนี้นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือได้เจอ เห็ดขอนสนเยอะแยะมากมาย เจอจนดูไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงไหนที่มีตอไม้นี่ก็คือ เต็มไปด้วยเห็ดขอนสน แต่ว่ามันแก่แล้วค่ะ แล้วก็ โอ้โห ต้องต้องบอกว่าเยอะจริงๆเนาะ แล้วก็เป็นการเดินป่า การเที่ยวป่า คนเดียวที่สดชื่นมากๆเลย เพราะว่า อากาศมันไม่ร้อน แล้วมันเดินง่าย นี่ขนาดว่า เอ่อ ใส่เสื้อแขนยาวธรรมดานะคะ ก็ยัง ยังจากเย็นๆนะ ยังร้อนเลย อากาศเย็นๆก็ ร้อนเลย เนี่ยเมื่อกี้ มรินเดิน ทะลุมาจากตรงนี้นะคะทุกคน เห็นไหม ด้านล่างเนี่ย เห็ดคอนโซลเต็มเลยค่ะ ในป่าเนี่ย เต็มไปด้วยเห็ดคอนโซลเมื่อกี้ตกใจเสียง โห สะดุดไปนิดนึง ตกใจเสียงไอ้นี่ตัวเอง โหดะทุกคน บรรยากาศที่สวยงามมากค่ะ เที่ยวป่าคนเดียวของมาริน Rin Switzerland วันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะทุกคน ขอบคุณจริงๆเลย แล้วก็ เนี่ย ใบไม้ก็สีเหลืองหมดแล้วเนาะ ด้านบนโน้นก็เป็นหมอกค่ะ เป็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆใช่ไหมเมเป็นเมฆค่ะ ก้อนเมฆนะไม่ใช่หมอก พระอาทิตย์อยู่ด้านนี้นะคะ เวลาตอนนี้นะมาดูหน่อยกี่โมงแล้ว โอ้ บ่ายสามกับสองนาทีค่ะ นี่นะ เสียงเลื่อยเขาตัดต้นไม้ตัดฟืนอยู่ฝั่งโน้นค่ะ แต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเขาตัดฟืนหรือเขา ทำความสะอาดป่าเหมือนกันนะคะ ทุกคนอยู่ฝั่งโน้นภูเขาฝั่งโน้นนะ นี่ โอ้ไปแล้ว ขอบคุณอีกครั้งค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ